คนทำกินสวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะกับคลิปวิดีโอที่จะมาแนะนำวิธีการทำเครื่องดื่มเมนูต่างๆนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการทำ น้ำผึ้งนมสดนะครับ เช็คนะฮะใช้วิธีการเช็คนะครับผม ในแบบและสไตล์ของคนทำกินนะครับผม วันนี้นะครับผมจะใช้น้ำผึ้งนะครับที่ปริมาณ 15 ml นะครับแล้วก็นมข้นหวาน 20 ml นะครับ แล้วก็ผมก็จะใช้นมข้นจืดที่ 30 ml นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นนมสดเมจิกพาสเจอไรนะครับเดี๋ยวเราไปชมวิธีการทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้ผสมนมข้นหวานแล้วก็น้ำผึ้งเข้าด้วยกันก่อนนะครับ ครับผมครับ แล้วก็จะตามด้วยนมข้นจืด 30 ml นะครับ เราไปแบบเร็วๆนะครับ แล้วก็ นมสดเมจิกพาสเจอไรนะครับ เราใส่ไป 30 ml ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเติมไปทีหลังนะครับ ลงส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน วันนี้เป็นเมนูง่ายๆนะครับ ไปแบบรวดเร็วเลย แต่ว่ารับประกันได้เลยว่ารสชาติอร่อยมากครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้น้ำแข็งหลอดนะฮะตักใส่แก้ว ตักใส่กระบอกเช็คนะครับ แล้วก็เทส่วนผสมที่ได้เมื่อกี้ลงไป น้ำผึ้งนมสดนะฮะเช็ค ในแบบฉบับและสไตล์ของคนทำกินนะครับ เพื่อนๆสามารถเอาไปปรับรส ส่วนผสมได้ตามต้องการเลยนะครับ โอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยนะฮะเราเช็คจนกระบอกเช็ค เย็นจัดแล้วนะครับ ก็เป็นอันว่าได้ที่แล้วนะครับ ที่เหลือก็เทใส่แก้วพร้อมเสิร์ฟนะฮะ ใครจะมีไอเดียใส่ไข่มุกไว้ข้างล่างก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ มันจะมีความหอมของน้ำผึ้งผสมกับความกลมกล่อมของนมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเติมน้ำแข็งเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ปิดฝา จากนั้นเราก็เติมนมสดพาสเจอไรส์นะครับนมสดเมจินะครับเข้าไป อีกสักนิดหน่อยนะครับเพื่อความสวยงามนะครับ โอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วเมนู น้ำผึ้งนมสดนะครับในแบบฉบับของคนทำกินนะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูน้ำผึ้งนมสดในแบบฉบับของคนทำกินนะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ เพื่อนๆสามารถแนะนำติชมได้นะครับ ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ